สวัสดีครับ เอ้ย เสียงดังยังโอเค สวัสดีครับผมก็ วันนี้นะ ผมจะมาทำคลิปสอนตั้งมาโคร WarZ นะ มาโครที่ จะใช้เป็นของเมาส์ Noble รุ่น X เท่าไหร่วะเนี้ย ลืมเปิดก่อน มาโคร Noble x54 MEDUSA นะครับผมสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วไม่รู้ว่าโปรแกรมมันตั้งค่าอะไรยังไงก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ ผมจะคลิปนี้ผมขอสอนทำมาโคร WarZ ไปก่อนนะ ส่วนเกมอื่นจะยังไม่ทำนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่ผมตั้งเอาไว้นะ ก็ WarZ DX ใช่ปะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ 3 1 นะ 1 ละอ่ะ นี่คือ 1 แล้ว ก็ อันนี้ 2ก็ 3 นะครับผมแล้วก็กด 1 1 รอบนะ ส่วนบังเกอร์ผมตั้งเป็นบังเกอร์ชั้นเดียวนะ ย้ำนะว่าชั้นเดียวนะครับผมก็คือ 1 นะ 2 นะครับผม แล้วก็อันนี้ 3 นะ คนนี้มา 1 เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมว่า เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนเลยนะว่าแบบต้องทำอะไรยังไงใช่ไหม ส่วนนี้คือคลิกนะครับผมคลิกซ้ายนะ ก็คือให้มันยิงรัวนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะเอายังไงนะ มา หนึ่งแล้วผมจะสอนเป็น DX ก่อนนะครับผม นะ มา ก็ มาถึงแล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะ config นะครับผมกดปุ๊บแล้วก็กด new ขึ้นมานะ ก็จะเป็นโปรไฟล์ใหม่ใช่ไหม ก็จะตั้งเป็นของผมว่ามันเป็น WarZ อยู่แล้วเห็นปะเป็น WarZ กับแฟนตาซีนะ แฟนตาซีก็จะเป็นพวกแฟนตาซีเซิร์ฟอันนี้นะ ก็จะเอาไว้ตั้งแล้วก็กดคลิกนะครับผม ก็อันนี้ก็ผมเขียนว่าสอน ทำมาโค WarZ โอเค แล้วก็จะมาเปลี่ยน โปรไฟล์ อันนี้คือการเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์คือตรงนี้นะ ให้กด ตรงนี้นะครับ สักครู่นะ โอเค ให้กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยเมาส์สักพักหนึ่งมันจะมีโหลดตรงนี้นะ ก็รอไปก่อนนะครับผม ก็สามารถปรับไฟปรับอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผมเป็นอันแรกก็คือ DX ใช่ไหม DX ก็เป็นอันนี้ถูกไหมก็เดี๋ยวผมจะสอนDX DX ก็ให้กดตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ delay ตรงนี้รู้สึกไม่ต้องปรับก็ได้มั้ง ถ้าปรับก็ได้นะแต่เรานะครับผม ก็กด start record นะฮะก็กดเลข3ตรงที่เป็น คีย์บอร์ดด้าน ซ้ายมือนะห้ามกดด้านขวานะต้องกดซ้ายมือเท่านั้นนะที่เป็นเลข3นะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมให้กดไปทั้งหมด3ครั้งนะ1 2แล้วก็3นะครับผมแล้วก็เลข1 1รอบนะครับ ก็กด stop record นะ แล้วก็ให้เราไปดูนะครับผม อันนี้ก็ ปรับเป็น1ก็ได้นะความจริงแล้ว <laughs> นี่นะฮะไปดูของผมนะก็นี่นะ1 2แล้วก็3นะครับผมโอเค ก็มาปรับ delay ก็ของผมที่ผมใช้เป็น10นะ ก็ปรับตรงนี้เป็น10ปรับอย่างนี้เลยนะคือปรับเป็น10นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะไม่เข้าเกมแล้วไปทำให้ดูว่าแบบปั๊มยาติดไม่ติดนะเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยคือมันต้องปรับตามสเปคคอมเรานะ ว่ามันจะ คือสเปคคอมเรามันเท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องดูด้วยนะบางทีเอาปรับไปแล้วตั้งไม่ติดเราต้องปรับใหม่เรื่อยๆถ้าตั้งไม่ติดให้ปรับขึ้นนะครับผมห้ามปรับลงนะไม่งั้นมันจะไม่ออกนะครับผม นี่นะ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือ DX นะครับผมย้ำนะว่านี่คือ DX ให้เราตั้งชื่อว่า ของผมมันมี DX อยู่แล้วใช่ปะก็สมมติว่าเราตั้งชื่อเราก็ตั้งชื่อว่า DX อย่างเงี้ยDX ใช่ปะ แล้วก็ตั้งไปนะครับผม คือถ้าเกิดใครไม่ทันให้กอกลับไปนะย้ำนะครับผมให้กอกลับไปเท่านั้นนะ แล้วอันนี้ผมก็จะลบนะครับผมต่อไปก็จะเป็นบังเกอร์นะ กด new ใช่ไหมครับแล้วก็กดคลิกย้ำๆคลิกซ้ายย้ำๆนะก็ เปลี่ยนชื่อนะครับผม ผมก็เขียนว่าบังเกอร์บังเกอร์1แล้วกันเพราะผมมีอันนี้แล้วนะ แล้วก็ ถ้าเกิดผมพูดไวไปก็ขอโทษด้วยนะผมก็จะพูดไม่ชัดด้วยนะก็ขออภัยนะครับผม ก็อันนี้เป็นบังเกอร์ก็จะเป็น3ครั้งเหมือนเดิมคือ1 2แล้วก็3นะครับผมก็อันนี้อีก1นะ มา เราจะมาปรับกันเหมือนเดิมครับผมกด Start Record อันนี้ปรับเป็น1ก็ได้นะย้ำนะครับผมปรับเป็น1ก็ได้นะแต่ต้องกดตรง delay นี่ด้วยนะถ้าเราไม่กด พอเรากดไปปุ๊บใช่ไหมมันก็จะไม่ขึ้น delay เห็นไหม นี่แหละครับ ก็ มาเราต้องกด delay ก่อนแล้วก็กด Start เหมือนเดิมครับกดเลข4ด้าน ซ้ายมือ นะครับผม ก็กด Start แล้วก็กด4 3ครั้งครับ1 2แล้วก็3กดเลข1 1ทีนะครับ โอเค ก็กด stop ครับผม ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมก็ปรับ delay เหมือนเดิมครับของผมบังเกอร์เป็น10 DX เป็น10นะ ผมเป็น10นะครับผม10 10เนี่ยก็กดคลิกย้ำๆนะครับผมเนี่ยกดย้ำๆก็ กดลบแล้วก็เปลี่ยน ได้นะ ไอ้ตรงนี้ก็สามารถใช้กดแรกด้านขวาก็ได้นะครับผมนี่นะ ย้ำนะครับผมที่ผมทำให้ดูคือผมจะไม่เข้าเกมแล้วไปเล่นให้ดูนะ เพราะอันนี้ต้องปรับตามสเปคนะครับผม อันนี้ลบออกเลยแล้วกันเนาะถ้าเกิดใครอยากเห็นว่า มาโครผมติดไม่ติดให้ไปดู stream เอานะ ก็นี่นะครับผม คือคนที่ขอมานะยังคนขอมาเยอะอยู่นะเนี่ย ก็มีสอนตั้งมาโครเกม WarZ ใช่ไหม ก็สอนตั้งมาโครหน่อยครับนี่นะ มี PUBG นี้จะทำให้ทีหลังนะครับ คือผมต้องขออภัยด้วยที่ผมช้านะเพราะว่า ผมติดเรียนนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาแล้วก็ติดทำงานด้วยนะขออภัยนะครับผม บังเกอร์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนต่อไปผมอยากให้ เนี่ยผมอยากให้ฟังดีๆนะครับผมเพราะว่ามันต่างจาก มาโครอันอื่นตรงที่ว่า driver มันเปลี่ยนใหม่นะ มา อันนี้ก็คือคลิกอันนี้นะครับผมอันนี้สมมติผมเก็บปรับเป็น ชื่อว่าคลิกก็ได้ อันนี้นะแล้วแต่เราจะคลิกนะครับผม1 2นะ3 4 5 6 7 8 9 10ของผม10นะ ก็แล้วแต่คนจะ ทำนะผมก็จะ สตาร์ทไปก่อนนะครับผม1เลยนะครับคือสตาร์ทก่อนนะ สตาร์ทไปก่อนปั๊บ ก็กดเลขอะไรก็ได้เนี่ยกดไปนะครับผมก็กด stop นะ แล้วก็ตรงนี้เขียนกดคำว่า insert delay นะครับผม ปรับ 1 ที แล้วก็กดคำว่า กดคลิกขวาเหมือนเดิมนะ กดคำว่า insert right นะครับผม ใช่บอกว่า left ดิ left หรืออะไรว่า left น่าจะอ่านว่า left มั้ง นี่นะ อันนี้นะครับผม กด 1 ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นมาใช่ไหม ก็ให้ตรงนี้ก็สามารถลบไปได้เลยนะครับผม นี่ลบไปได้เลยนะ กดอันนี้ delay 1 ทีนะครับผม กดอันที่2นะ กด delay 1 ครั้ง ก็จะขึ้นขั้นอย่างนี้ถูกไหม พอขึ้นขั้นอย่างนี้ปุ๊บ สมมติว่าผมจะให้มันยิงออก 5 นัดใช่ไหม โดยที่เรากดค้างนะ ก็กด นี่แล้วก็ใส่เหมือนเดิมครับผม อันนี้นะ insert left key นะ อันนี้ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม แต่ก็ขอพูดไปงั้นแหละนะ <laughs> 1นะครับผม 1ละ 2 3 4 ใช่ไหม ไม่ดิ ถ้า 5 ต้องเอาเป็น 10 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยก็ปรับไปนะครับผม ปรับไปนะ นี่นะครับ ก็พอมาถึงอันเนี้ย อันนี้มี delay แล้ว ให้เรากดอันที่ 4 นี้นะ ห้ามกดนี้นะครับผม ถ้าเกิดกดอันนี้ก็ใส่ไป มันจะซ้ำกันใช่ไหม ก็ให้ลบออกไป ก็คือให้เรากดอันที่ 4 นะครับผม ก็กดนี่นะ insert delay นะครับผม ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เนี่ยคือต้องขั้นด้วย สมมติอันนี้เป็น 7 ใช่ไหม แล้วก็ต้องมาทำอันที่ 8 อันนี้ก็จะมาทำอันที่ 10 อันนี้ก็ลบออกไปคงไม่ต้องแล้ว ก็ลบออกไปแล้วกัน โอเค แล้วก็นี่นะ พอเราทำเสร็จปุ๊บ ให้ปรับ delay นะครับผม ของผมปรับเอาไว้ 5 นะ ผมปรับเอาไว้ 5 ผมใช้เป็น 5 นะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะถนัดอันไหนใช่ไหม ก็ลองดูนะครับผม แล้วก็นี่นะ ผมจะให้ดูในโน้ตแพดนะครับผม อันนี้ อันนี้นะ การปรับมาโครเลยจริงๆ ให้มันยิง auto เลยก็ผมขอลบนี้ก่อน ยิง auto เนี่ย ผมจะบอกแค่ว่ายิง auto นะ ก็คือให้ปรับยังไงอะไรยังไงนะ ก็คือ 1 เลยนะครับผม เห็นไหม คำว่าไอ้ left key เนี่ย ก็ให้เรา ให้ไอ้ตรงเลข 8 เนี่ย เป็นอันนี้นะ ก็กดไป 1 ที เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า malfunction นะ ไอ้ตรงเมาส์ฟังก์ชันอ่ะให้เราไปกด อันแรกนี้นะครับผมซ้ายมือสุดอันบนนะ กด แล้วก็เลื่อนลงมานะ ให้กดเป็นอันนี้นะครับผม นี่นะ ให้กดเป็นอันนี้นะครับผม ตรงเมาส์ฟังก์ชันนะให้กดเป็นอันนี้นะ มันจะวนลูปไปเรื่อยนะครับผม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ สักครู่นะครับผมอันนี้ก็ปรับก่อน ก็อันนี้ ก็คืออันนี้ปุ๊บกดใช่ไหมกดนี้นะครับผมแล้วก็ กดแค่นี้อย่างเดียว สมมติว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็กดไปปุ๊บแล้วก็กดอันนี้นะครับผม ก็กดกากบาทไปนะ ส่วนอันแรกที่เราจะปรับเป็นคลิกใช่ไหมแล้วก็กดอันนี้ แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับผมเนี่ยฟังก์ชันมาฟังไอ้มาโครฟังก์ชันผมอ่านผิด ปรับเป็นคลิกนะครับผม แล้วก็ เป็นอันสุดท้ายนะ ก็กดกากบาท apply นะครับผม save นี่นะผมจะกดค้างเอาไว้นะ ขึ้นไหมวะ ไม่ขึ้น ถ้าเป็นอันที่สองอันที่สองครับผม คืออันที่สองนะให้ปรับอันที่สอง มันจะกดค้างให้นะครับผม นี่นะ พอกดใช่ไหมพอกดปุ๊บ แล้วกดคลิกซ้ายปุ๊บเห็นปะ มันจะค้างหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ผมว่าผมปรับแล้วนะ โอเค ว่าเป็นอันนี้วะ แป๊บสักครู่หนึ่งนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ <laughs> โอเคเหมือนเราต้องกด save ก่อนโอเค โอเคต้องกด save ก่อนนะ ก็กด แป๊บนึงนะ เหมือนมันไม่ติด โอเค เนี่ยอันนี้คือผมกดค้างไว้ผมไม่ได้กดค้างนะผมปล่อยเมาส์ไปแล้วนะอันนี้คือผมปล่อยเมาส์ไปแล้วนะทุกคนนะ เนี่ยคือผมปล่อยเมาส์ไว้เนี่ย อันนี้คือปล่อยเมาส์แล้วนะอันนี้ปล่อยเมาส์แล้วจริงๆนะครับผม นี่นะ นี่คือปล่อยเมาส์ไปแล้ว คือถ้าเกิดเราปรับอะถ้าเกิดเราจะยกเลิกเราก็แค่กดหนึ่งที นี่นะมันก็จะหายไป คือให้ปรับเป็นอันที่สองนะครับผมพอเรากดหนึ่งทีมันจะค้างให้เราเลยเนี่ยมันจะค้างให้เราเลยเนี่ยมันจะค้างให้เราเลย นะครับผม แล้วก็อันที่สองเลยคือ การปรับ มาโคร ปั๊มยา DX นะครับผมให้เราเลือกเป็นอันที่4หรืออันที่5ก็ได้เนี่ยเลข4มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม จุดตรงนี้แล้วก็เลข5อยู่นี่ใช่ไหมปุ่มนี้ เป็นผมบอกแล้วปรับเลข4นะถนัดกว่านะครับผม แล้วกดคำว่า DX นะครับแล้วก็กดอันแรกนะ ก็กดกากบาท <coughs> จามไปหนึ่งที แล้วมาดูกันว่ามาโคร DX เราติดไหม1 2 3เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มันติดใช่ไหม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็ลองไปปรับในเกมกันดูอีกหนึ่งรอบนะครับผม ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ปั๊มยา คีย์อันที่5เอ้ย บังเกอร์คีย์อันที่5เป็นบังเกอร์นะครับผม กดเหมือนเดิมครับ อันแรกนะ ก็กดกากบาท กด save นะครับผม มาเรามารอดูกัน นี่นะ นี่นะครับผม มันออกนะ ก็เหมือนเดิมไปทดสอบกันในเกมนะครับผม ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ ให้ไปทดสอบในเกมนะครับ ถ้าไม่ได้ให้ปรับ delay ขึ้นไปนะครับผม ถ้าเกิดมันได้แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ แบบว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ให้ทักเพจของผมมาได้นะครับผม เพจของผมนะ เพจของผมชื่อนี้นะครับผมนี่นะ เพจนะ FolkJiBi Channel นะ ให้ทักมาได้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้500 sub แล้วเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าที่ได้เป็นคลิปมาโคร PUBG นะ แล้วผมจะรีบทำแล้วรีบลงให้นะครับผม แต่ผมขอให้คลิปมาโคร WarZ ถึง100ก่อน นะครับผม ผมถึงจะลงให้นะ100นี่คือ100อะไร100คน ดูนะ กดไลค์ช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยก็ได้นะครับผม ก็เป็นที่ขอบคุณมากนะครับผม ก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย อยากให้ผมทำคลิปอะไรเม้นมาได้เลยครับผม ถ้าผมทำได้ผมก็จะทำให้นะ ถึงจะช้าหน่อยก็จะทำนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?